พี่ญาคนรุมเนี่ยเขาให้คนติดต่อมาหาทนายรณรงค์ครับบอกว่า พี่ญาอยากคุยด้วย เห็นว่าจะแถลงข่าวชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดของพี่ญาคนรุมแล้วก็เห็นว่าจะไปออกโหนกระแสด้วย ประเทศนี้ใครๆก็กลัวสรรพากรครับสรรพากรเขาจะว่าอย่างไร ถ้าเรามีรายได้แล้วเราไม่แจ้งสรรพากรเราก็จะต้องเสียภาษีย้อนหลัง ส่วนที่เขาบริหารจัดการตลาดของเขาแล้วมันมีปัญหาออกมา ส่วนนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นจุดที่มันยังแก้ไขปัญหาได้ ดูจากมูลค่าทรัพย์สินที่ทำธุรกิจมา มันก็น่าจะต้องเสียมากกว่านี้นะ นี่น่าจะเป็นจุดอ่อนที่กำลังเครียดอยู่ตอนนี้นะฮะ
ทนายรณรงค์ค่ะเผยพี่ญาคนรุมติดต่อหาปรึกษาเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดค่ะเตรียมแถลงข่าวและไปออกรายการโหนกระแสเรื่องการบริหารตลาดพลาดเนี่ยแก้ปัญหากันได้แต่เรื่องของสรรพากรนะคะเป็นจุดอ่อนของพี่ญาดูจากธุรกิจแล้วทนายรณรงค์นะคะบอกว่าน่าจะต้องเสียภาษีมากกว่านี้ กลายเป็นเรื่องราวร้อนระอุที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะกับกรณีของแม่ค้าดังอย่างพี่ญาคนรุมค่ะที่ถูกเพจดังอย่างโรสคนรุมนะคะออกมาแฉโดยอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะที่เคยไปขายของในโกดัง30ล้านย่านปทุมธานีของพี่ญานั่นเองค่ะว่าเบื้องหน้าเนี่ยที่หลายคนเห็นว่าใจบุญนะคะแท้จริงแล้วทำนาบนหลังคนเก็บค่าเช่าที่แรกเข้านะคะแสนแพงค่ะถึง 30,000 บาทแถมยังมีการหักเปอร์เซ็นต์นะคะจากการที่ขายของได้อีกและมีการเก็บค่าเช่าที่รายวันอีกวันละ200นะคะแถมยังมีการบังคับให้ขายของในราคาถูกนะคะโดยไม่นึกถึงต้นทุนของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเพราะหวังว่าแค่ทำคอนเทนต์โปรโมตตลาดของตัวเองเท่านั้นพออีกทั้งยังถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องการให้จ่ายเงินเป็นเงินสดเท่านั้นไม่รับโอนว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่สรรพากรเข้าไปตรวจสอบหรือยัง ซึ่งทางด้านของพี่ญานะคะก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรค่ะแม้ว่าจะถูกแฉอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้วก็กระแสเนี่ยลบโจมตีเข้าเรื่อยๆเลยจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะรายการทุบโต๊ะข่าวของอมรินทร์ทีวีได้ไปสัมภาษณ์เปิดใจพี่ญาครั้งแรกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเธอเครียดมากค่ะข้อมูลทั้งหมดที่เพจเอาออกมาแฉมันไม่เป็นความจริงบางเรื่องเนี่ยเกิดจากปมที่พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของในตลาดแล้วไม่พอใจแล้วก็ย้ายออกไปขายที่อื่นซึ่งตอนนี้พี่ญานะคะได้ให้ทนายรวบรวมหลักฐานค่ะจะฟ้องบุคคลที่กล่าวหาและทำให้เสื่อมเสียได้รับความเสียหายแล้วด้วย ขณะที่ทางด้านของพี่ป๋องค่ะพ่อค้าเจ้าของร้านขายปลาทอดนะคะที่อยู่ในคลิปต้นเรื่องที่ทำให้เกิดดราม่าครั้งนี้ขึ้นมาเปิดใจว่าขายตัวละ20นะคะแล้วพี่ญาบอกให้ขาย10บาทก็เพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะคะแล้วก็อยากจะให้ขายหมดนั่นเองส่วนต่างเนี่ยเท่าไหร่พี่ญาบอกให้ไปเอาในโกดังแต่ว่าคลิปช่วงท้ายเนี่ยถูกตัดออกไปนะคะไม่ได้เอาไปปล่อยด้วยจึงทำให้เกิดการเข้าใจผิดส่วนกรณีเก็บค่าที่แรกเข้า 30,000 นะคะแล้วก็ต้องจ่ายรายวันอีก200ในฐานะพ่อค้าเนี่ยก็ยอมรับได้จ่ายเงิน 30,000 บาทจริงเพราะว่าการที่พี่ญาเขาจะสร้างโกดังเนี่ยก็ต้องมีต้นทุนและเงิน 30,000 บาทหากอยู่ครบตามสัญญาแล้วจะออกเนี่ยก็จะได้เงินคืนทั้งหมด เรื่องเก็บค่าหัวคิวจากที่ขายของได้ในแต่ละวันหักเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องจริงแต่ว่าไม่ใช่กับทุกร้านจะเก็บเฉพาะร้านที่ไม่ได้จ่ายวันละ200 บาทเท่านั้นและสุดท้ายเนี่ยพี่ญาก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเคลียร์ประเด็นทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะคาดว่าทนายความที่พี่ญาปรึกษานะคะน่าจะเป็นทนายรณรงค์ค่ะเนื่องจากในเพจมูลนิธิรณรงค์นะคะทวงคืนความยุติธรรมในสังคมได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าพี่ญาคนรุมมาขอความเป็นธรรมกับทนายรณรงค์ประธานมูลนิธิกรณีดราม่าพรุ่งนี้มอบให้รองเจมส์ทนายหนุ่ยลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยหน้า Facebook ส่วนตัวของทนายรณรงค์เองนะคะก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันนะคะโดยได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวค่ะและได้ระบุข้อความนะคะว่าโทรมาแต่เช้าเลยวันนี้ตลาดหยุดละมั้ง ทั้งนี้ค่ะทนายรณรงค์นะคะต่อมาก็ยังได้มีการลงคลิปเกี่ยวกับประเด็นของพี่ญาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะโดยได้กล่าวว่าพี่ญาคนรุมได้ติดต่อเข้ามาปรึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ด้วยความที่ตนนะคะติดถือศีลอยู่ที่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้คุยค่ะแต่เห็นว่ากำลังจะแถลงข่าวและไปออกรายการโหนกระแสเร็วๆนี้โดยจะแถลงข่าวก่อนหรือว่าจะรอให้ตนกลับไปถึงกรุงเทพก่อนก็อยู่ที่พี่ญาทั้งนี้ทนายรณรงค์นะคะก็ได้มีการพูดถึงประวัติพอสังเขปค่ะความเป็นมาของพี่ญานะคะว่าเป็นใครและมามีชื่อเสียงได้อย่างไรค่ะซึ่งโดยคร่าวนะคะก็คือเดิมทีเนี่ยเธอคือคนรับใช้มาก่อนกว่าจะมามีชีวิตแบบทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลยเธอคือคนพัทลุงค่ะแล้วก็มีฐานะยากจนที่สุดในหมู่บ้านถึงขั้นเคยไม่มีข้าวกินมาแล้วเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 12-13 จากการเป็นคนรับใช้จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยก็คือได้ไปรู้จักกับคนขายปลาร้าทอดที่อยู่ร้านข้างๆกันจึงได้เริ่มทำธุรกิจขายของทอดด้วยตัวเองฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายนอนดึกตื่นเช้ามีลูกค้าบ้างไม่มีลูกค้าบ้างอดทนทำงานมาเรื่อยๆจนการขายของทอดทำให้เธอประสบความสำเร็จมีเงินใช้หนี้และมีบ้านเป็นของตัวเอง ส่วนอาณาจักร30ล้านหรือว่าโกดังย่านปทุมธานีภายในนั้นมีการขายของอย่างหลากหลายมากมายในราคาที่ถูกซึ่งตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหาสินค้าไปขายต่อปัจจุบันพี่ญาประสบความสำเร็จในชีวิตมากและสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้ตามความตั้งใจของเธอ จนกระทั่งเกิดกระแสที่ถูกเพจดังอย่างโรสคนรุมออกมาแฉแหลกนะคะจนกลายเป็นประเด็นหลายอย่างทำให้สังคมเนี่ยเกิดการตั้งคำถามมากมายทั้งเรื่องของการจ่ายค่าเช่าที่ที่ราคาสูงนะคะการถูกหักเปอร์เซ็นต์จากของที่ขายได้ซึ่งไม่ได้ขายฟรีแต่อย่างใดโดยทนายรณรงค์ค่ะได้กล่าวต่อนะคะว่าในส่วนของการบริหารตลาดของเขาแล้วมีปัญหาเป็นจุดที่สามารถแก้ไขปัญหาและทำธุรกิจต่อไปได้กับการตั้งคำถามว่าให้ขายฟรีหรือไม่ฟรีเนี่ยก็ต้องออกมาชี้แจงเองนะคะว่าเป็นอย่างไรหรือว่ามีการปล่อยให้ขายฟรีบ้างในบางพื้นที่ปนกันไปกับพื้นที่ที่ต้องเสียเงินค่าเช่าเอาให้มันชัดเจน ตนก็ไม่สามารถพูดแทนคนที่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เพราะว่าไม่รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าพ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดเป็นหนี้เป็นสินจากการลงทุนไปขายของในตลาดนั้นเนี่ยน่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าไปขายของแล้วเขาเก็บค่าที่ก็เลยไม่ไปขายต่อเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันต้องแยกกันสำหรับคนที่ตั้งคำถามว่าขายฟรีหรือไม่ฟรีมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเลย โดยเรื่องนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ดูเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจได้สำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลยไต่เต้ามาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนการบริหารงานหลังตลาดแล้วผิดพลาดจนคนด่าก็อย่าทำนะคะ หรือว่าออกมาอธิบายชี้แจงให้มันชัดเจนว่าตรงไหนเป็นแบบไหนอะไรยังไง แต่ก็ต้องให้ความแฟร์กับทุกฝ่ายด้วยทั้งเจ้าของตลาดแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าส่วนประเด็นที่หลายคนจับตาก็คือเรื่องของสรรพากร เรื่องนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เนี่ยแล้วไม่แจ้งสรรพากรก็ต้องเสียภาษีย้อนหลังหลักการง่ายๆเลย ดูจากมูลค่าทรัพย์สินที่ทำธุรกิจมาแล้วเนี่ยมันก็น่าจะต้องเสียมากกว่านี้ ต้องไปลองดูแม่ค้าคนอื่นเป็นแบบอย่าง อย่างเช่นพิมรี่พายเนี่ยก็เสียภาษีอย่างถูกต้อง ซึ่งนี่น่าจะเป็นจุดอ่อนของพี่ญาคนรุม การออกมาชี้แจงดราม่าข้อสงสัยต่างๆนานาเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าสรรพากรของประเทศนี้
พี่ญาคนมารุมเนี่ยเขาให้คนติดต่อมาหาทนายรณรงค์ครับบอกว่า พี่ญาอยากคุยด้วยแต่ผมมาถือศีลที่เพชรบูรณ์เพราะงั้นยังไม่ได้คุยหรอกนะครับเห็นว่าจะแถลงข่าวชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดของพี่ญาคนมารุมแล้วก็เห็นว่าจะไปออกโหนกระแสด้วยนะเห็นว่าอย่างนั้นนะแต่คือรณรงค์ไม่อยู่กรุงเทพไงงั้นถ้าเกิดพี่ญาจะแถลงก็แถลงก่อนเลยหรือจะรอก็รอได้ไม่ได้มีปัญหาไอ้ตรงส่วนที่เขาบริหารจัดการตลาดของเขาแล้วมันมีปัญหาออกมา ส่วนนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นจุดที่มันยังแก้ไขปัญหาได้ที่จะทำธุรกิจต่อไปข้างหน้าคุณอาจจะถูกตั้งคำถามว่าอ้าวคุณไม่ได้ให้ขายฟรีเหรอ คุณก็ถ้าคุณไม่ได้ให้ขายฟรีคุณก็บอกเขาไปตรงๆว่าคุณไม่ได้ให้ขายฟรีหรืออาจจะมีฟรีบางพื้นที่ปนๆกันไปกับของที่ต้องเสียเงินคุณก็บอกไปคนถามว่าเอาแล้วทำไม ไปหักเปอร์เซ็นต์เขาไปเก็บเข้าวันละ200คือ จากคำถามเมื่อกี้ครับถ้าเก็บก็บอกเก็บ บอกเก็บไอ้ตรงไหนฟรีก็บอกฟรีเอาให้มันชัดเจนไป คนเขาจะได้เข้าใจ คืออันเนี้ยไม่รู้หรอกว่าคำตอบของ พี่ญาเนี่ยจะตอบว่าไงนะอันนี้ผมก็เดาว่าอาจจะเป็นประมาณอย่างนี้หรือเปล่าคราวนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะยังไงต่อคนก็จะไปบอกว่าทำนาบนหลังคน อย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่ได้ฟังคือผมไม่สามารถพูดแทนคนที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมได้นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร คือถ้า ทั้งตลาดหรือพ่อค้าแม่ค้าเอาของไปขายแล้วเป็นหนี้เป็นสินกลับมาจากการลงทุน อันเนี้ยผมว่า น่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าไปค้าขายแล้วเขาเก็บค่าที่ก็เลยไม่ขาย มันก็อีกเรื่องหนึ่งไหมคือบางทีมันก็ต้องแยกกันสำหรับคนที่บอกว่าขายฟรีไม่ฟรียังไงบ้าง มัน เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเลยครับแต่อันนึงเราก็ต้องแฟร์ แฟร์ แฟร์กับทุกฝ่ายเจ้าของตลาดคือลูกค้าเนี่ยมันได้ประโยชน์อยู่แล้วเพราะของมันราคาถูกเพราะงั้นไม่ต้องไปคิดถึงอกลูกค้าต่อให้กระแสมันออกมาคนก็ยังไปที่ตลาดนั้นแถมยังจะไปเยอะกว่าเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เห็นมีประเด็นหนึ่งนะที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือสรรพากรเขาจะว่าอย่างไร ถ้าเรามีรายได้แล้วเราไม่แจ้งสรรพากรเราก็จะต้องเสียภาษีย้อนหลังนี่หลักการง่ายๆครับแล้วได้ไม่ได้เนี่ยดูจากมูลค่าทรัพย์สินที่ทำธุรกิจมา มันก็น่าจะต้องเสียมากกว่านี้นะ เท่านั้นเองคุณไปดูแม่ค้าคนอื่นดิพิมพ์ริพายเขาก็เสียภาษีนะที่เขาขายดังๆกันอ่ะอันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนของ พี่ดามาลุมที่กำลังเครียดอยู่ตอนนี้นะฮะการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการหลังบ้านของตลาดเนี่ยอาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับสรรพากรนะครับประเทศนี้ใครๆก็กลัวสรรพากรครับ
ท่านผู้ชมคะทั้งนี้ก่อนหน้านี้ค่ะเกี่ยวกับดราม่าของพี่ญานะคะทนายรณรงค์ค่ะเคยออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะเห็นต่างอีกมุมนึงค่ะทำนองว่าถ้าอยากขายฟรีขายถูกนะคะให้ไปขายที่วัดค่ะซึ่งทำเอาชาวเน็ตนะคะในตอนนั้นเนี่ยคอมเมนต์สวนกันสนั่นเลยทีเดียว เรื่องนี้ค่ะก็คงต้องรอนะคะให้พี่ญาค่ะออกมาแถลงค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าความจริงอีกด้านในมุมของพี่ญาเป็นอย่างไรและจะมีการไปออกรายการโหนกระแสจริงหรือไม่ทาง TOP DARA ค่ะไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ